ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot วันนี้วันที่ 8 มกราคมปี 2024 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่อง 7 นางฟ้าของประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้เรามาคุยเรื่อง 7 นางฟ้าของประเทศไทยดีกว่านะฮะ ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับ 7 นางฟ้าของอเมริกาทุกคนคงรู้นะ Apple Amazon Alphabet ก็คือ Google นะครับ Tesla Nvidia Microsoft นะครับ Meta ครบ 7 ตัวละนะฮะแต่ของไทยเราจะมีอะไรเนี่ยเอาง่ายๆก่อน ถ้าเราพูดถึง 7 ตัว ของอเมริกาเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือหุ้น 7 ตัวเนี้ยเป็นหุ้นที่นำตลาดหุ้น S&P ขึ้นมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราบอกแล้วว่า S&P ปีที่แล้วเนี่ยบวกเข้ามา 27% แต่ว่าถ้าเราเอาทั้งตลาดเอามา weight equal weight โดยไม่ได้ดูที่ว่าตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็ก ให้มันน้ำหนักเท่ากันแล้วมาคำนวณดัชนีใหม่ ปรากฏว่ามันไม่ได้บวก 27 มันบวกแค่ 14 ก็แสดงว่า 7 ตัวที่ผมพูดถึงก็คือ 7 นางฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกา ดึงตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นมาทั้งแผงเลย ถ้าไม่มีพวกนี้ตลาดหุ้น S&P แทบจะไม่ขึ้นเลยดีกว่า ดีไม่ดีติดลบด้วย แล้วเราก็เคยคุยไปละ หุ้นที่ติดลบก็จะเป็นพวกหุ้นกลุ่ม Healthcare กลุ่ม Hotel กลุ่ม Consumer Staple อะไรประมาณนี้ กลุ่ม Energy กลุ่มธนาคาร ซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยลดลงนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงในมุมในยะของ 7 นางฟ้า เพราะว่าจะหาหุ้นไทยที่จะนำ แบบนั้นหายาก ถ้าเป็นนิยามนั้นนะหายาก จะมีแต่ตัวเดียวที่ผมนึกถึงได้ก็คือเดลต้า คือเดลต้าเนี่ยมันไม่รู้ใช้ธีมอะไรนะ แต่ก็ขึ้นไปได้ตัวเดียวเลย แล้วก็ดันดัชนีปี 2022 ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ 2023 เลยนะ 2022 นั้นดันไป 100 จุดอะตัวเดียวเลยนะ หุ้นตัวเดียวเนี่ยนั่นน่ะเขาเรียกว่าเนี่ยคือนิยามของ 7 นางฟ้า ก็คือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดันดัชนีเยอะ แต่ของไทยหาแบบนั้นไม่ได้ แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนัยยะก็คือว่าหุ้น 7 ตัวของสหรัฐอเมริกา 7 นางฟ้าเนี่ยเป็นหุ้นในธีมที่เป็น S curve ใหม่ของอเมริกา ก็คือ artificial intelligence นะครับ AI EV เห็นไหมครับ มันเป็น S curve ใหม่ของสหรัฐเรียกเกี่ยวกับเทคโนโลยี ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นถ้าเราเล่นธีมนี้ว่าประเทศไทยเราจะมี S curve ใหม่เป็นอะไร และ 7 หุ้นที่น่าสนใจใน S curve ใหม่เนี่ยควรจะเป็นอะไร ก็เลยเป็นที่มาของ 7 นางฟ้าโดยใช้ S curve ใหม่ของประเทศ อ่ะ คราวนี้เรามาคุยกันในสไลด์
ครับนี่ครับ
หลังจากที่เราพูดกันตรงนี้เสร็จแล้ว
อ่ะเชิญ
เชิญครับเชิญครับ
คราวนี้เราดูกันว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งอันนี้ผมเคยพูดเป็นหลายรอบละนะครับ โลกเราต้องการอะไรบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาเราต้องการอาหาร ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเก่งมากสีแดงนะฮะ ประเทศไทยเก่งมากในเรื่องของอาหาร เรามีอาหารเหลือเฟือ และสามารถที่จะส่งออกได้ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นภูมิประเทศที่ดีมากนะครับในเรื่องของที่ราบลุ่มและผลิตอาหารได้ดี เรามีการประมง เรามีชาวนา เรามีไร่เรามีสวน เรามีป่าไม้โอ้โหมีครบทุกอย่างมีแม่น้ำมีน้ำจืดนะครับให้ใช้ตลอดทั้งปี ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยที่ได้เปรียบประเทศอื่น จากนั้นไปประเทศก็โลกเราก็เริ่มมีการแย่งพลังงานหลังจากเจอน้ำมัน
ครับ
ครับหลังจากเจอน้ำมันก็มีการแย่งพลังงานภาคตะไอ้ตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนที่สำคัญก็คือตัวตะวันออกกลาง เพราะว่า มีน้ำมันค่อนข้างเยอะ
Middle East
หลังจากนั้นปุ๊บผ่านไปปุ๊บเทคโนโลยีเริ่มมาก็หลังจากที่สตีฟจ็อบเจอ iPhone นี่แหละนะครับไม่รู้ไปได้รับ แรงบันดาลใจจากอะไรมาก็ไม่รู้ทำ iPhone ขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นว่าเทคโนโลยีก็ก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้มาถึง AI แล้ว AI ก็ต้องการแร่เทคโนโลยีก็ต้องการแร่หายาก แล้วก็ Green Input ก็คือเอาไปทำแบตเตอรี่พวกลิเธียมโคบอลต์นะครับซึ่งประเทศไทยเพิ่งเจอนะลิเธียมแต่ไม่รู้จะเอามาใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่เจอละหนึ่งแหล่งเขากำลังสำรวจเพิ่มขึ้นอีก 2 แหล่งก็ถ้าเจอทั้ง 3 แหล่งเลยโอ้โห ประเทศไทยเราสุดยอดมีสังกะสีแล้วแล้วยังมีลิเธียมด้วยนะครับแต่ว่าคันในก็ถามว่าแล้ว S curve เราจะเกิดขึ้นจาก 4 อันนี้ได้ยังไง ผมก็ต้องบอกว่าประเทศไทยมีอะไรบ้างดีกว่า ที่จะทำให้คนอยากจะเข้ามาแย่ง
ครับ
อันแรกก่อนเลยประเทศไทยตอนนี้เราจะเจอลิเธียมนะครับแต่ประเทศไทยเราไม่มีแร่หายาก แต่เรามีอาหารนะครับเราไม่มี green input อันนี้เข้าใจได้ เราไม่มีพวก copper ไม่มีกราไฟต์ไม่มีนิกเกิลไม่มีโคบอลต์นะครับไม่มีแมงกานีสไม่มีบ็อกไซต์คืออลูมิเนียม หวังว่าเราจะมีลิเธียมนะครับหวังว่าเราจะมีลิเธียม แต่แน่นอนครับประเทศที่มีเยอะๆก็มีประเทศจีนเขามีเยอะ แล้วก็ทำไมเวียดนามถึงมีคนเข้าไปลงทุนเยอะเพราะเวียดนามมีแร่ rare earth เยอะ
ครับ
17%ของโลกนะครับ 17%ของโลกเนี่ยมีแร่ rare earth อยู่ที่เวียดนาม แล้วเวียดนามก็มีอลูมิเนียมเยอะด้วย 19%เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับว่าทำไมพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ถึงไปเปิดที่เวียดนามเพื่อจะเอาตรงนี้แหละครับ 17%แร่หายากมาด้วยนะครับของจีนมีตั้ง 34%ถือว่าค่อนข้างเยอะนั้นการที่บอกว่าเรามีแร่หายากเราคงแย่งเขาไม่ได้ และต่อให้เราเจอลิเธียมผมก็เชื่อว่าคงเจอได้ไม่เยอะเท่ากับประเทศอื่นหรอกเราก็คงไม่สามารถจะไปมีอำนาจเหนือกับเขาได้หรอกครับในเรื่องของแร่ rare earth แล้วเขาก็จะไม่มาประเทศไทยสร้าง S curve ใหม่ให้ไทย หรือเราก็ไม่สามารถสร้าง S curve ใหม่ไม่จากเรื่องนี้จำไว้นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งประเทศไทยเราไปฝืน S curve ด้วยการสร้าง S curve ของเหล็ก
อืม
กลุ่มเหล็กตอนนั้นเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับทาท่าสตีล
อืม
นะครับเอ็นนครหลวงไทยสตีล
อืม
แล้วยังมีอีกเยอะนะครับจริงๆทาท่าก่อนนั้นนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันจนจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะมันล้มละลายกันไปหมดนะครับแล้วก็
อืม
SSI สหวิริยาสตีล
ใช่ SSI ตัวใหญ่สุด
ตอนนั้นพยายามจะสร้าง S curve โดยที่เราประเทศไทยเราไม่มีแร่เหล็ก แต่เราพยายามสร้าง
อืม
S curve เพราะอะไร เพราะเราคิดว่าเฮ้ยประเทศเรากำลังเจริญเติบโตในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาทำเหล็กกันเองเถอะ
อืม
แต่เรามีปูนนะ แต่เราไม่มีเหล็กเราก็เออเราสร้างเหล็กกันเถอะปรากฏว่าสนับสนุนให้คนสร้างโรงงานเหล็กโดยการสร้างไอ้ตัวอะไรอ่ะการไม่ให้ทุ่มตลาดไม่ให้ประเทศอื่นนำเข้าเหล็กเข้ามาแล้วเราก็มาทำของเราเองใช้ของเราเองแล้วก็แพงของเราเอง
อืม ครับ
นะครับสุดท้ายก็ล้มละลายกันไปหลายบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีวัตถุดิบของเราเองเนี่ยอย่าไปทำอย่าไปทำอย่าหาทำทำเล็กๆน้อยๆได้แต่อย่าไปทำแบบยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีคืออะไรเรามี
อย่าหาทำใช่ไหม ที่
food แต่ว่าเรามีอันหนึ่ง energy
อ่า
อืม ไฟดีไฟดี
เรามี energy คราวนี้เรามี energy เมื่อก่อนนี้ energy ไปอยู่ที่ตะวันออกกลาง
ไม่คำว่าพลังงานของพี่คือน้ำมันหรืออะไรหรือไฟฟ้าหรืออะไร
ครับผม
เดี๋ยวดูกันพลังงานมันมีความหมายกว้างกว่าความว่าน้ำมันก๊าซธรรมชาติ
เออ
มันรวมถึงทุกพลังงานทุกอันที่ทำพลังงานได้เช่นเขื่อนก็สร้างพลังงานได้
ครับ
อ่ะอันนี้คือแผนจนถึงปี 2580 ตอนนี้ปี 2567 อีก 13 ปี
67อีก 13 ปี
อีก 13 ปีแต่ผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะ
อืม
แผนพลังงานแห่งชาติฉบับล่าสุดนะครับปี 2023 ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเศรษฐาแกจะเปลี่ยนอะไรไหมเห็นบอกว่าแกจะยกเลิกแผนยุทธศาสตร์
<chuckles>
ท่านบอกว่าแค่ปีเดียวก็วางยากแล้ว
แห่งชาติ ผมกำลังคิดอยู่ว่าทำทันไหม <laughs> ก็ท่านใช้ความคิดของเอกชนไงเอกชนเนี่ยคาดการปีหนึ่งก็ยากอันนี้เข้าใจแต่ประเทศมันก็ต้องมี
เออ เออ
ข้างหน้าแบบเอาอย่างซีเรียก็ต้องมองว่า20
ข้างหน้า
ปีข้างหน้าฉันอยากเป็นอะไรผมก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาก็ต้องคิด
ครับ
ใช่ป่ะอันนี้ก็เขาก็แค่คิดไปลอยๆแต่ถามใช่ไหมก็ปรับระหว่างทางได้
อืม
แต่อันนี้คือแผนแต่ผมเชื่อว่าไปได้ถูกทางนะคือพลังงานที่เรากำลังจะมีแล้วพลังงานอะไรที่เรามีเยอะที่สุดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
แสงอาทิตย์
ร้อน
ซึ่งอันนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตั้งเป้าไว้มีทั้งในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมและก็บ้าน
ครับ
นะครับมีทั้งอุตสาหกรรมและก็บ้าน จะเพิ่มขึ้นจาก 2,800 เมกะวัตต์ขึ้นมาเป็น 12,000 คือเพิ่มขึ้นประมาณสัก 5 เท่า
อืม
ครับ
ถือว่าเยอะนะแล้วก็มีพลังงานลอยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ลอยน้ำก็คือเอาแผงโซล่าเนี่ยไปวางไว้บนทะเลสาบ
อืม ทะเลครับ
ทะเลสาบบึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะประเทศไทยเรามีพวกนี้เยอะบึงทะเลสาบบ้านคุณมีไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีโอเค
<chuckles>
บ้านพี่มีเหรอ
ไปสร้างนะไปสร้างบึงมีครับ
หน้าบ้านไง
ขอตั้งหน่อยครับ
หน้าบ้านกูบึงมันเริ่มเลยแล้วตอนน้ำท่วมกูวางได้เลยนะ
<laughs> เออ
แล้วหลังคาบ้านพี่ใหญ่นะทำเป็นโซล่าได้สบายๆเลยที่เหลือเนี่ยจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเยอะแล้วครับนะครับยิ่งเป็นพลังงานน้ำหรือเป็นที่ทำงานจากเขื่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
ใช่ เออ
ก็เอาว่าหลักๆเป็นพลังงาน
ข ยะก็น้อยมากนะครับขยะก็น้อยมากถ้าเทียบกับพลังงานแสงอาทิตย์ก็แสดงว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นพลังงานทางเลือกหลักสำหรับ
หลังแสงอาทิตย์
ครับ
ประเทศไทยซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละครับคือ S curve ใหม่ของประเทศว่าเรามีแล้วนะ
อ่
อืม
พลัง
า
Energy
งาน
ฟู้ดเราก็มีนะ
เราใช่ไงเรามีฟู้ดด้วยเพราะฉะนั้นเราจะ secure ด้านพลังงานนั่นคือที่มาว่าทำไมรถ EV ถึงได้เกิดในประเทศไทยเยอะเ
อืม
อืม
พราะว่าทุกคนเนี่ย เขาก็คนที่ซื้อเขาก็คงคิดในใจในอนาคตถ้าบ้านเรามีโซล่า
อืม
มี solar roof
ตอนนี้เขาทำแล้วแหละครับ
ทำแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เราเปิดแอร์ตอนค่าใครอยู่บ้านกลางวันนะคุณเปิดแอร์เนี่ยคุณติดโซล่าแล้วคุณไม่ต้องไปเข้ามาใน grid
ใช่เขาทำแล้ว ใช่ เออ เออแล้วไปปรับเรตให้กลางคืนน่ะแพงหน่อย
คุณวิ่งเข้าไปไม่ต้องไปวิ่งเข้าไปในคุณ off grid ไปเลยไม่ต้อง on grid คุณ
อืม
off grid แล้วใช้แอร์ใช้อะไรตรงนั้นไปเลยก็คือใช้ไฟฟรีไปเลยเพราะฉะนั้นคุณแอร์เปิดทั้งกลางวันเลยเนี่ยคุณไม่ต้องเสียตังค์
ครับ อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วคุณมา on grid ตอนกลางคืนก็ได้
ใช่
และในอนาคตถ้าคุณจะไป on grid คุณก็ไปขอให้คุณ
ถูก
on grid ได้แต่ว่าคุณ on grid ได้รอให้มันมีแบตเตอรี่เก็บพลังงานก่อนคุณเก็บพลังงานได้ปุ๊บคุณ
ครับ
on grid แต่ถ้า เกินคุณขายกลับ
อืม
ได้ อนาคตไทยเราจะเป็นแบบนี้
แบบนี้ใช่
เป็นแบบนี้ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าภาคประชาชนของเราเนี่ยนอกจากในอนาคตตอนนี้เราใช้ไฟเสียตังค์
อืม
ต่อไปในอนาคตเราจะได้ตังค์จากการขายไฟ
อืม
แต่มันแพงเนี่ยพี่เวลาติดโซล่านี่ใช่ปะ
ไม่มันเริ่มคุ้ม
ก็แพง
เดี๋ยวมันจะถูกลง
จุดคุ้มทุนมันจะเริ่มมาเรื่อยๆ
มันจะมีจุดคุ้มทุนอย่าลืมนะจอ LCD เมื่อก่อน100นิ้ว
เรื่อยๆใช่แพงมากเป็นแสนเป็น
แม่งเป็นล้านด้วย
เดี๋ยวนี้หลักหมื่น
ล้าน
เป็นล้านเดี๋ยวนี้หลัก
เองนะ
เออ
หมื่นยังซื้อได้วันนั้นผมเห็น
ใช่
98 นิ้ว 75,000
ใช่มันจะค่อยๆลด
โอ้โหต้องโดนแล้ว
แต่มันเริ่มต้นแสนกว่านะ
ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดอืม
ต้องลดหย่อนแล้ว
ไม่ลดไม่ลด
<laughs>
ไม่รู้จะไว้ตรงไหนเนี่ยจอ
ที่บ้านก็ใหญ่อยู่แล้ว
98 นิ้วแม่งไว้ตรงไหนดีเนี่ยเห็นสิวเห็นอะไรกันหมดเลยนะฮะ
เออ เออที่บ้านก็ใหญ่อยู่แล้ว
แล้วทำไมพลังงานตรงนี้มันทำให้เราเกิด S curve ใหม่คือรถ EV
ครับพี่
ตอนนี้รถ EV ภายในปี 2030 เราจะได้ 30% อันนี้ชัดเจนเดี๋ยวมาหาหุ้นกันนะครับว่าหุ้นไหนได้ประโยชน์บ้างจาก S curve ใหม่ที่เราพูดกัน อันแรกคือพลังงานแสงอาทิตย์ อันที่ 2 คือรถ EV อันที่ 3 ก็คือ Google Microsoft Amazon มาใช้ไทยเราเป็นฐานในการผลิต ฐานข้อมูลก็คือ Data Cloud
เดี๋ยวนะครับ
Data Cloud ก็คือ หน่วยความจำหน่วยเก็บข้อมูลบนเมฆ
อืม
พูดง่ายๆคือเราใช้มือถือข้อมูลส่วนใหญ่ใน Facebook ในอะไร Instagram เนี่ยรูปไม่ได้เก็บในนี้นะข้อมูลไม่ได้เก็บในมือถือเรานะ
อืม เก็บเป็นก้อนเมฆ
ในคราว
เขาจะเก็บใน cloud
อืม
cloud ก็คือเนี่ยแหละ Amazon Microsoft จะมาทำเพราะอะไรครับ เพราะ Google Microsoft Amazon เนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเขาจะไม่ใช้พลังงานที่มาจากฟอสซิล
ครับ
และประเทศไหนล่ะที่มีโอกาสที่จะทำพลังงานที่ไม่ใช่มาจากฟอสซิลได้มากที่สุดใน
อืม
ก็ไทย
Southeast Asia
ก็ไทย
ก็ไทย
ก็เมื่อกี้พี่บอกแผนนั่น
อืม
ใช่ไงก็นี่ไง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะบอกเลยนะครับ ไม่เอาพลังงานจากปตทนะ
<chuckles>
เพราะนั้นมันสันดานมัน
พลังงานสันดาปไม่เอาจาก
เออ
PSC นะไม่เอาจากอะไรที่มันเป็น IPP SPP ไม่เอานะเพราะใช้ก๊าซธรรมชาติ
อืม
คือขอแนวแบบรักโลกเหรอ
ขอใช้มันเป็นมันเขาจะเจอเรื่องคาร์บอนเครดิต
อ่า
อืม
เพราะมันเป็นเทรนด์ของโลกด้วยว่าทุกคนจะต้องไปที่ในเรื่องของ net zero
ครับ
carbon หรือว่า carbon neutralization ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะมากในการทำเรื่องนี้ เพราะเราปลูกป่าได้อีก
อืม
นอกจากเราทำพลังงานแสงอาทิตย์ได้แล้วนะ เราปลูกป่าได้
อืม
แล้วคุณเชื่อไหมว่าทำนาก็ขายคาร์บอนเครดิตได้
อืม
ชาวไร่ชาวนาปลูกยูคาลิปตัสก็มาคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิตได้
ครับ ได้ก็เป็นรายได้ใหม่
นั่นหมายถึงว่าประเทศไทยเราถ้าเราล่ำซำกันจริงๆแล้วเนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะมีพอมีคาร์บอนเครดิตได้แล้วหลายๆประเทศในประเทศอุตสาหกรรมก็จะเริ่มใช้แสงอาทิตย์มากขึ้น
อืม
ก็จะเอามาทำเป็นคาร์บอนเครดิตได้
ใช่ อืม
มันคือมันต้องถูกบังคับให้ไป
ใช่มันต้องควรไปทางนี้แหละ
ในเรื่องนี้แล้วพอไปทางนี้ปุ๊บมันเข้าทางไทย เพราะว่าประเทศไทยเราร้อน
อืม ร้อนมาก
รอดครับ
แสงอาทิตย์เยอะนะครับ แสงอาทิตย์ถ้าอยากได้แสงเนี่ยมาที่นี่นั่นคือที่มาว่าทำไมดอกทานตะวัน
อืม
จึงได้เจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทย
อืม อา
เพราะแสงเราดี
แสงเยอะ
สังเคราะห์แสงได้ทั้งวัน
ดอกทานตะวันชอบ
ยิ้มทั้งวัน
แสงสวยแล้วก็มีคนไปถ่ายรูป
สวย
อืม
กับดอกทานตะวัน หน้ามึงบานกับดอกทานตะวันอีก
<chuckles> พี่
พี่แล้วบูลลี่คนด้วยอะ
<chuckles>
ไปทานกระดอกทานตะวัน
แซวแซวแซว
อ่ะ โอเค คราวนี้มาดูกันว่ากองทุน ESG กองทุนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมเรื่องของพลังงานไฟฟ้าทดแทนอะไรพวกนี้เนี่ยกองทุนที่ทำเรื่องพวกนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับพี่
อันนี้คือปริมาณกองทุนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายกองเลยนะฮะไล่ไปเรื่อยๆก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญคือ performance ของกองทุนที่มี ESG คือ environment social right แล้วก็ good governance
อืม
เนี่ยสามอันเนี้ยมี performance คือแท่งทึบนะครับ performance เนี่ยเริ่มชนะหุ้นที่ไม่มี ESG ละ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ไทย ESG ก็คือส่วนหนึ่ง
อ่า
หลายคนถามว่าทำไม ESG ของไทยกับ ESG ของเมืองนอกต่างกัน ใช่ครับ เพราะ ESG ของเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ใช้มาตรฐานเมืองนอกครับ แต่ ESG ที่ทำกันโดยคนไทยกันเองอ่ะเขาใช้มาตรฐานกันเองครับ
ก็มาตรฐานเมืองไทยอะครับ
ใครดีสุดก็ให้ A ครับ แต่ดีที่สุดของเราอ่ะไปได้แค่ C ของเขาอะครับ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนเครดิตประเทศเราอะครับ เราได้ Triple B อะครับ แต่พอไปประเทศอื่นประเทศอื่นเขาได้เรตติ้งเขาได้ Double A แต่ว่าประเทศไทยเราเรตติ้งกันเอง บริษัทนี้ได้ A ได้ 2A 3A แต่ไปเทียบกับต่างประเทศไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แต่อันนี้เป็นกองทุนระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้น performance ก็ดีก็แสดงว่าทุกคนก็เริ่มให้ความสนใจกับกองทุนที่เป็น ESG มากขึ้น คนให้ความสนใจกับรักโลกมากขึ้น คนให้ความสนใจกับรถ EV มากขึ้น เคยสงสัยไหมว่าทำไมประเทศจีนถึงมีรถ EV ได้ดีกว่าประเทศอื่น
อืม
ชัดเจนมากเลยครับ เพราะว่าตอนที่ประเทศจีนเป็นอันหนึ่งนะเป็น business model ที่ดีมากเขาก็พยายามทำรถสันดาปมาตั้งนานนะครับ สุดท้ายสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ สู้ไม่ได้จนแบบไม่รู้จะทำยังไง งั้นถ้าฉันทำสันดาปยังไงก็ต้องแพ้ยังไงก็ต้องแพ้โฟล์กยังไงก็ต้องแพ้วอลโวแพ้
เบนซ์
เบนซ์บีเอ็มของเยอรมันแพ้ญี่ปุ่นโตโยต้าฮอนด้างั้นทำเป็นรถไฟฟ้าไปเลยดีกว่า
งั้นทำ งั้นทำ EV สู้เลย
เปลี่ยนขั้วเลยทำ EV แล้วเขาก็เลยเขาคิดก่อนที่จะมาเกิดวันนี้เขาคิดก่อนเลยนะครับ เพราะว่ารถ EV ต้องใช้อะไรอ๋อใช้ลิเธียมใช้โคบอลต์เขาไปซื้อเหมืองแร่ที่แอฟริกาเลย
ซึ่ง แล้วเขาบอกว่าพี่บอกว่าเขามีด้วยใช่ปะเขามีของเขาด้วย
เขามีของเขาด้วยแต่ว่าอย่างลิเธียมหรืออะไรพวกนี้บางทีบางโคบอลต์อะไรเนี่ยอย่างกาไฟบางทีมันไม่พอ
ครับ
เขาต้องไปเอาเหมืองแร่ที่แอฟริกา ปรากฏว่าเขาไปซื้อเหมืองแร่ที่แอฟริกาเกือบแบบคือพูดง่ายๆคือเกือบทั้งประเทศอ่ะ
อืม
เป็นของเขาหมดเลยอ่ะแล้วมีผมจำไม่ได้ว่ามีแร่อยู่อย่างหนึ่งที่มีประเทศนี้ประเทศเดียว ประเทศนี้ประเทศเดียวซึ่งผมจำชื่อแร่ไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็ประเทศจีนก็ไปซื้อแล้วเรียบร้อย นั่นคือที่มาว่าแล้วทำไมสังเกตว่าแบตเตอรี่เราอันดับใหญ่ของโลกอ่ะไปอยู่ในประเทศจีนทั้งหมดเลย
อืม
CATL BYD
ก็เหมาไปหมดแล้ว
1 กับ 2 แล้วรถทุกยี่ห้อ
อืม
คุณจะพัฒนารถ EV ตอนนี้นะ คุณก็ต้องไปซื้อแบตจากเขาอยู่ดีเพราะผลิตแบตตัวเองไม่ได้เนี่ยนี่คือปัญหาว่าทำไมรถ
ใช่ๆครับ
EV แล้วทำไมรถ EV ต้องเข้าไทย
อืม
เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่คุณสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของพลังงานทดแทนได้
อืม
แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้น้ำมันเยอะเกินไปแล้วก็เป็นเป้าหมายในการที่เราคิดดูนะประเทศไทยเราจะประหยัดได้แค่ไหนถ้าเราไม่ใช้น้ำมัน
ครับครับ
ช่วยคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วรถไฟฟ้าบ้านเราใน Southeast Asia มีใครได้ยิ่งใหญ่ได้รถไฟฟ้าเท่าบ้านเราบ้าง
อืม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลเก่าไม่ใช่ต้องลุงตู่นะ
อืม
ก่อนหน้านี้ด้วยนะที่เราคุยกันเรื่องแผนของรถพลังงานไฟฟ้านะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าไทยเราเป็นโลจิกครับอันนี้ผมพูดไปละผ่าน
อืม
อันนี้คือเรื่อง Land Bridge
ไปอันนี้ผม พูดไปละแล้วก็เราก็เป็น tourism hub อันนี้เป็น S curve เดิม
ครับ
ซึ่งเราต่อยอด S curve ได้ S curve เดิมที่ดีอยู่แล้วเราต่อยอดได้
อืม
นะครับแต่ผมอยากจะเล่าตรงนี้ S curve เดิมก็คือ tourism แล้วก็ medical hub อันนี้ผ่านไปนี่คือ S curve เดิมที่เราต่อยอดได้ ผมอยากให้ดู S curve อันดีที่ผ่านมาก่อน เพื่อที่จะบอกว่าหุ้นในแต่ละ S curve เดิมเนี่ยมันตายหายจากกันไปบ้างแล้วมีอยู่บ้างไหม
อืม
อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะมี S curve ใหม่ เราประเทศไทยเราผ่านมาหลาย S curve แล้วนะครับ เรากำลังขึ้น S curve ใหม่ S curve แรกก็คือเกษตร
ครับ
ก็ food ไงเมื่อกี้นี้ เกษตรเราก็เริ่มต้นในการปลูกนาสัมปทานป่าไม้จำได้ไหมเราขายไม้เหมือนของประเทศพม่าในปัจจุบันเลยอ่ะขายข้าว ขายมันสำปะหลัง ขายสับปะรดเราอันดับหนึ่งของโลกนะสับปะรดกับมันเนี่ยนะครับขายน้ำตาลขายอะไรนั่นคือประเทศเกษตรกรสมัยก่อน ประชากรส่วนใหญ่ เกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ
สันหลังของชาติ
ใครจะอาจอะไรเนี่ยทั้งอย่างหนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นนะคือเราเป็นไทยแลนด์
เออ
1.0 เราก็แต่งเพลงที่เกี่ยวข้องกับประเทศที่เราต้องทุกคนต้องทำนา
ครับ อืม
ทำไร่แต่เข้าใจ
อันนี้คือมันเมื่อพศประมาณไหน
อุ้ยนู่นเลยตั้งแต่กสิกรตั้งอ่ะเพราะตอนนั้นกสิกรก็มาจากเกษตร
2500ตืดๆเหรอ
สองเขาเปิดมาประมาณ70 70กว่าปี เกือบ100 ปีที่แล้วอ่ะตรงเนี้ย
ก็ 2490บวกลบ
1.0 อ่ะ หลังจากนั้นผ่านไปปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าสู่ Thailand 2.0 แล้วจากเกษตรเนี่ยเริ่มจะทำรายได้ให้กับประเทศไทยได้น้อยลง
ครับ อืม
ก็กระโดดเข้ามาที่ Thailand 2.0 อ่ะเอาหุ้นตรงนี้ก่อน 1.0 นี่มีหุ้นอะไรบ้างที่คุณได้ประโยชน์แล้ววันนี้มันยังอยู่ไหม
CPF
CPF
อืม
เบทาโกร
อืม
อยู่แต่ถามว่าโตไหม
ก็ไม่ค่อย
ก็เพราะมันไม่ใช่ S curve ใหม่ไงน้อง
อ่า
ก็คืออ๋อมันดาวน์
มันไม่ขึ้นเพราะว่าไม่
ไม่ใช่ยุคเขาแล้ว
แล้ว
ถูกมันไม่ใช่
เออเออเออ
S curve ใหม่ของเขาไงเมื่อมันไม่ใช่
อืมๆ
S curve ใหม่ปุ๊บมันก็จะไม่ขึ้น
อืม
มันต้องไล่ S curve ใหม่ขึ้นไปก่อนว่ามันจะอะไร
ครับ
นะเขาเข้าสู่
อืม
S curve ที่ 2 เดี๋ยวมาดูกันว่าหุ้นอะไรบ้างแล้ววันนี้มีอยู่กี่บริษัทบ้างนะครับ Thailand 2.0 ก็จะเป็นเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมละ อุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นก็คือพวกสิ่งทอ
ครับ
นะครับเสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ที่แอฟริกาไปอยู่ที่เวียดนามเวียดนามไม่มีละไปอยู่ที่พม่ากัมพูชาลาวละในอุตสาหกรรมแบบนี้ แล้วช่วงจุด2.0 เนี่ยเราเจอนี่ละยุคโชติช่วงชัชวาล
อยู่ช่วงก็จะแบบ
ก็คือก่อนต้มยำกุ้ง
ใช่ช่วงก่อนต้มยำกุ้งเราเจอยุคนี่ช่วงพลเอกเปรมละช่วงเวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่เราได้ประโยชน์จากเรื่องของ
เออ อืม
resource ที่เราเจอใหม่
อืม
ก็คือเจออะไรครับ กลับไปใหม่ เห็นไหมสำคัญไหม
พลังงาน
พลังงาน
เห็นปะสำคัญว่ามี
อืม
food มีพลังงานสร้าง S curve
อืมพลังงาน
ครับ
มี food มีพลังงานสร้าง S curve นั่นคือที่มาว่าพอเรามีพลังงานใหม่ปุ๊บเราสร้าง S curve โรงงานอุตสาหกรรมอยากย้ายมาเพราะ
อื มๆๆ
มีต้นทุนไอ้มีพลังงานเป็นของตัวเองนะครับ กลุ่มพวกเหมืองแร่ก็จะมาช่วงนี้ natural resource เห็นปะ
อืม
natural resource เห็นไหม
อืม
natural resource ก็คืออะไรสักดีบุกสังกะสีตะกั่วจำได้ไหมตอนที่เราเรียนหนังสือละ
อืมๆอา
ยุคที่เราเรียนหนังสือ
ดีบุกอะนะดีบุก
เราจะท่องเลยว่าส่งออกดีที่สุดของประเทศไทยนอกจากเกษตรแล้วเราจะมีดีบุกสังกะสีตะกั่วนี่ไง natural resource
อืมดีบุกกับสังกะสี อื มๆ
ตอนยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่ไทยเลยอน
ครับ
ผาแดงอินดัสทรี
อา
เห็นไหมตอนนี้
ไม่ไม่มีอะ
ไม่มีแล้ว
เจ๊งไปแล้ว
บายบาย
ใช่
เพราะว่า
บายไปแล้ว
ขุดไม่ได้แล้ว
คลื่นนี้ดับไปแล้ว
เออ
คลื่น S curve นี้ดับไปแล้ว ตอนนั้นทุกคนก็กลัวว่า S curve นี้ดับไปแล้ว เราจะทำอะไรต่อไม่ได้
ครับพี่
ก็ต้องขอบคุณทุนทักษิณครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณคุณอนันต์ปันยารชุน
อืม
ที่มาสร้าง S curve ที่ 3
ที่3
ก็คือ
S curve ที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนต่างประเทศละ
Export FDI
เป็นเรื่องของการลงทุนต่างประเทศ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมหนักที่เป็นเรื่องของ
อืม
right technology ละ อันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็คือเกิดขึ้นก็คือโรงงานรถกระบะ
อืม
อันนั้นสมัยคุณอนันต์ปัญญารชุนที่เกิดขึ้น และคุณทักษิณเข้ามาสร้าง S curve ตรงนี้ใหม่ก็คือเรื่องของการไม่ใช่เรื่องการส่งออกอย่างเดียว
ส่งออกป่ะครับ
เรื่องของ investment ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย ตอนนั้นเนี่ย
อืม
investment ของไทยเราอยู่ 3.0 ก็คือเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ
อ่า
สุวรรณภูมิ
แล้วก็ดึงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็น S curve ใหม่ก็คือ
อืม
tourism วันนั้นช่วงนี้คือหุ้นอะไรหุ้นส่งออกพุ่งกระฉูดเลย
อืม
มีหุ้นอะไรที่พุ่งกระฉูดอีกในช่วงเวลานี้ 3.0 ท่องเที่ยว
ก็ท่องเที่ยวไง
อืม
โรงแรม วันนี้ทำไมขึ้นต่อได้ช้า
ก็มันมาแล้วไง
เพราะมันไม่ใช่เพราะมันมาไปแล้วมันเป็น
อืม
S curve ต่อได้
อืม
แต่มันจะไม่ได้เป็น S curve ที่แบบ มันจะเหมือน CPF อะเห็นป่ะ ขึ้นมาแล้วก็นิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่ม AOT Mint Centel BDMS BH ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ย มันได้ผ่าน S curve
อืม
ตรงนี้ไปแล้ว
คือมันอาจจะไปได้แต่อาจจะไม่ได้แบบ
ใช่มันยังอยู่ใน
เออ
S curve ใหม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังเป็น aging society ซึ่งเป็น S curve ที่มันหนีไม่พ้นท่องเที่ยวมันเป็น
ครับ
S curve ที่ยังคงอยู่ เป็น S curve ระยะยาวของบ้านเราเลยดีกว่านะครับ แต่มันจะมี S curve ใหม่ไหม ซึ่งเราคุยกันไปแล้ว S curve ใหม่ของประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคือพลังงาน
ครับ
พลังงานในรูปแบบใหม่ไม่ใช่ S curve ใหม่ของเราก็จะเป็นต่อยอดจาก S curve เดิม เป็น S curve ที่ 4 Thailand 4.0 ก็คือรถ
อืม
EV พลังงานทดแทน
อืม
แล้วก็โลจิสติก
อ๋อโล
อื ม
นี่คือ S curve ใหม่
จิสติก แลนบิด
Land Bridge
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวมันจะมาไม่มาไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันจะบอกว่า S curve ใหม่ตรงนี้มันจะมา ผมเชื่อว่า 10 ปีที่ผ่านมาที่เราเศรษฐกิจไทยเราโต 2%คุณเศรษฐาฟังไว้นะครับ เศรษฐกิจไทยที่เราโตช้ามา 2%ในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงนี้ครับ
อืมลง
หา S curve ใหม่
หา S curve ใหม่
กำลังหาอะไรใหม่
มันจะหาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ด้วยพระสยามเทวาธิราช
อืม
อยู่ดีๆ
ก็
โลกก็สนใจโลกสะอาดซะงั้น
อืม
แล้วก็หันมาใช้อะไร
ๆ พลังงานสะอาด
พลังงานสะอาด
เราก็เลย
อืม
แล้วจีนที่เป็นที่ใหญ่ที่สุดเขา
benefit
อืม
ก็ทำรถ EV
อืมอืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็น benefit ของประเทศไทยเขาเรียกว่ามันมาโดยธรรมชาติ มันมาโดยจะบอกว่าบังเอิญแต่ข้อดีของประเทศไทยคือเราได้ภูมิศาสตร์ที่ดีทำให้เราน่าจะมี S curve ที่ 4 และ S curve ที่ 4 จะได้ประโยชน์จากอะไรบ้าง 1 คือ renewable พี่มอง B Grim GPSC นะครับที่จะได้ประโยชน์ เดี๋ยวเจ็ดนางฟ้ามาคุยกันตรงนี้นะ เดี๋ยวมานั่งกัน
ครับ ครับ
โลจิสติกพี่มอง WHA Advance เป็นโลจิสติกทางด้านการสื่อสาร
ก็คือพี่กำลังบอกว่าพวก cloud พวกอะไรมาเนี่ย advance ต้องเอี่ยวเอี่ยวบ้างอ่ะเออ
ใช่ Advance ต้องได้ครับคือ Advance เป็นถนน cloud เป็นสนามฟุตบอลตัว Advance เป็นถนนถ้าคุณอยากจะไปสนามฟุตบอล
ครับ
A ไปจากแอนฟิลด์ไปโอลด์แทฟฟอร์ด
ต้องมีตัวเชื่อม
ก็ต้องมีตัวเชื่อมตัวเชื่อมนี่คือ Advance
แอดวาน
ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยมันคือสนามบอล
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้น Advance เป็นตัวเชื่อมอันนี้คือ Data Cloud นะสนามแอนฟิลด์เป็น Data Cloud สนาม
CPO นี่คือ benefit ทางอ้อม
เมื่อวานนี้ชนะอาร์เซนอลนะครับ
จ้าชนะนอนชนะนอน
ชนะคุกกี้
ชนะอาร์เซนอล
ชนะอาร์เซนอล
CPO นี่คือ benefit ทางอ้อม
CPO นี่คือโลจิสติกโลจิสติกแล้วก็จริงๆ CPO เนี่ยรวมทุกอย่างเลยนะ EV ก็ทำ Solar Roof ก็ทำถูกปะท่องเที่ยวก็ได้ คือได้หมดเลยโลจิสติกก็ได้อย่าลืมนะ CPALL มีสาขา 20,000 สาขา กระจายทั่วประเทศแล้วก็จะไปทั่ว Southeast Asia นะครับ EV จริงๆ ผมไม่อยากจะยังไม่อยากมอง SAT กับ AH เท่าไหร่
มันเล็กไปไหม
ไม่ใช่มันเล็ก มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราอาจจะไม่รู้นะแต่
อ่า
KCE เนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนในเรื่องรถ EV นะครับ Healthcare ก็ BDMS กับบำรุงราษฎร์อันนี้ Aging Society อันนี้เป็น S curve เดิมที่จะไปก้าวสู่ S curve ใหม่
คือ ส่วน tourist นี่คือพี่มองว่ามันไปได้อีก
ใช่
แต่แค่แบบ
มันอาจจะไปได้ไม่ไกลแต่มันไปได้อีก AOT Centel CPN Tisco BBL อันนี้คืออุตสาหเรื่องของการลงทุน
อ่าอ่า อ่า
อย่าง BBL ไปลงทุนอินโดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลงทุนในอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ Tisco นี่คือการปล่อยกู้รถ EV คำถามก็คือ 7 นางฟ้าในนี้ผมเลือกอะไรบ้าง
อืม
อันแรกผมเลือกบีกริม
ครับ
นะครับ อันตัวที่ 2 นางฟ้าองค์ที่ 2 <laughs> องค์ที่ 2 WHA 3 คือ
โอ้ยสอง
Advance 4 คือ CPALL 5 คือ KCE 6 คือ BDMS 7 คือ AOT
อืม
อืม
ครบ S curve
ครบ
อืม
4.0 ของประเทศไทย
ก็คือ
แต่ว่าไม่ได้การันตีนะว่า S curve นี้
จะดีหรือเปล่า
มันจะเป็น S curve ที่ใช่ เพราะว่าตอนที่เราเริ่ม
อืม
S curve ที่ 2 ก็คงจะไม่รู้หรอกว่าพวกนี้ มันจะวิ่งขึ้น
อืมใครจะรอดบ้างอืม
เหมือน S curve ตรงนี้ครับว่าเราเปิดสนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้นยังมีดาวอยู่เลยว่าจริงๆนักท่องเที่ยวจะมาถึงเยอะเหรอ
อืมจะดีหรือเปล่า
โอ้ยมากันจนล้นสุวรรณภูมิ
อืม
วันนี้เช่นเดียวกันฮะพลังงานแสงอาทิตย์ในอนาคตรถ EV ในอนาคตที่กำลังมาตรงนี้โลจิสติกตัวนิคมไอตัว EEC
อืม
นะครับ แหลมฉบัง
แลนด์บริดจ์
อู่ตะเภารถไฟฟ้าความเร็วสูง จากเหนือลงใต้แลนด์บริดจ์ตรงนี้จะมาหรือเปล่าแล้วสร้าง
อืม
S curve ได้ไหมก็ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ ไม่มีใครตอบได้แต่คำถามก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเลือกลงทุนแล้วมันบริษัทที่แบบเฮ้ยมันยังแบบอย่างน้อยก็ยังอยู่ได้ในอุตสาหกรรมเดิมอย่างน้อยก็อยู่ใน
อืม ครับพี่
S curve เดิมได้แต่ถ้ามี S curve ใหม่บริษัทพวกนี้น่าจะได้ประโยชน์
ครับพี่
ก็จะเป็น7นางฟ้าสำหรับตลาดหุ้นไทยแต่เป็น7นางฟ้าที่ไม่ใช่บอกว่าจะพาหุ้นไทยขึ้นแบบนำเป็นผู้นำอะไรอย่างนั้นแต่มันน่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จาก S curve ใหม่ของประเทศไทยนะครับอ่ะขอจบแค่นี้มีคอมเมนต์มีอะไรก็ เขียนเข้ามาได้นะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่าหุ้นตัวไหนน่าจะเป็น7นางฟ้ามากกว่าที่ผมคิด ความคิดหลากหลายได้นะครับความคิดหลากหลายได้นะครับเหมือนเรื่องที่เราคุยกันตอนเช้าครับความคิดหลากหลายได้นะครับ ถ้าชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ